สบายดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมแลว้วเมื่อนี้พวกเหาจะมานำสเสนอรถเมซาธารณะนะเปิ้ลเฮอบริการบอเซียคาในางานบุญทาสล่วงปีส่องพันสาวซีสุธานฟังรายละเอียดจะเป็นแนวเด้์นั้นเสินท่านหับฟังพร้อมกันเลย รถเมซาธารณะจะเปื้อนเพบริการมวลส่วนเนะนครล่วงเวียงจันทก็คือแคกทางภายในและต่างประเทศที่จะมาเที่ยวสมบุญนมัสการ,ระธาทล่วงเวียงจันท์และงานวางแสดงสินค้าประจำปีซ่องพันสาวซีเนราวางวันที่11 5วันที่15พฤศจิกีซ่องพันสาวซีโดยบอเซียคาจำนวน6จุด คณะจัดบุญนำมรสการพระทาุร่วงเวียงจัดรายงานวางแสดงสินค้าประจำปีส่องพันสาวซีได้รายงานว่าพิธีถล่งข่าวโตซื้อมวลสุนในวันที่5้าพจิกปีส่งพันสาวซีนี้ได้มีการรายงาน และวิสาหากิจลดเม์นะครล่วงเวียงจันทร์จะเปิดให้บริการลดเม์สาธารณะโดยบัวเซียคาในระยะบุญพธานุล่วงเวียงจันทร,ร,าารซนน์ซึ่งการบริการจะมีเก้าสไายหรือว่าเกาเส้นทางลืมแต่เวลา17โมงหสาวโซ่งโมง30มนนั้นรวมมีไายทางทางงอนทัดล่วง ดงโดกทาดลวงผนตองทาดลวงน้องไหไอเต็กทาดลวงหัวขั้วดงคำสางทาดลวงขั้วมิตรภาพทาดลวงบ้านห้อมทาดลวงน่าร้องซิมมโนทาดลวงและซี่ไข่ทาดลวงสำหรับจุดทีมวนสนสามารถขึ้นรถเมย์โดยบอเซียคารวมมี6จุด เนนี้มีซ่องจุดเงรคือสถานีรถเมลตลาดขั้วดินสถานีดังกล่าวสามารถนนำเอารถส่วนตัวมาจอดได้และสูวนการค้าเหล่าไอเต็กสถานีดังกล่าวก็สามารมาเอานำเอารถส่วนตัวมาจอดได้คือกันและอีกสี่จุดขึ้นยอยคือสีแยกไฟแดงน่องบอนทางเข้าสภาแห่งซาดต์สีแยกไฟแดงท่าล่วงพาซา และต่อหน้าสุ่นการคาลาวไอเต็กบรรดาจุดขึ้นลงลดเมโดยโบเซียคาทั้งหมดแมนใซ้เวลาขึ้นลงประมาณ355นาทีเท่านั้นผ่านไปนั้นทานได้หับฟังลดเมซาธารณะนะเปิ้นเฮ้บริการโบรเซียคาในงานบุญทาดล่วงปีสองพันสาวซีข้อขอบใจข้อมูลจากข่าวสร้างประเทศเลาว ในะคลิปต่อๆไปพวกเราจะมานำสนเสนอความหู้และข้อมูลดีๆอื่นสู่ทานฟังอีกว,ว่าท่านจะติดตามหับฟังนำกันเนะขอขอบใากทุกท่านที่ติดตามก่อนจากกันมือน,นี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ซ้ำต่อเด้อๆท่านจึงจะได้หับความหู้และข้อมูลดีๆจากพวกเราเป็นประจำและพบกันใหม่ในะคลิปต่อๆไปสบายดี